สวัสดีค่ะ หลังจากที่เอ่อหนูปลูกบอนสีใช่ไหมคะ แล้วหนูวันนี้หนูจะมาอัปเดต เอ่อบอนสีทัศยุค่ะ ที่หนูบอกว่าเป็นคุณหญิงนะคะ แต่ว่า มีผู้รู้มาบอกว่ามันไม่ใช่คุณหญิงค่ะ มันเป็นบอนสีทัศยุค่ะ คุณหญิงจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เอ่อวันนี้หนูก็เลยพามาอัปเดตค่ะว่าปลูกแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง เขาโอเคไหม เขาแบบ ยังสวยไหม นี่ค่ะ ที่หนูปลูก ตอนนั้นตอนนั้นพวก ต้นเล็กๆเขายังเล็กอยู่เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาใหญ่แล้วค่ะ ดู มีหนึ่ง สอง มีสี่ มีสี่หน่อกำลังขึ้นมาค่ะนี่ สี่หน่อกำลังขึ้นมา เห็นไหมคะ ดินปลูกที่หนูใช้ สูตรดินปลูกที่หนูใช้แบบดีมากเลย มีผลประโยชน์ ไม่ใช่มีผลประโยชน์สิ มีประโยชน์สำหรับบอนค่ะ ทำให้แบบ บอนเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็ ดินโปร่งไม่แน่นค่ะ รากเขาเดินดีค่ะ แล้วเขาก็จะแตกหน่อเยอะ อันนี้มีประมาณสี่หน่อค่ะ แล้วก็ต้นแม่ของเขา ต้นแม่เขาทิ้งใบไปแล้วค่ะ หนึ่งใบกำลังจะแทง กำลังจะแทงหลอดใหม่อีกหนึ่งหลอดค่ะ นี่ หนูก็จะมาอัปเดตให้ชมค่ะว่า เออเป็นยังไงรอดไหม แล้วก็จะมาแก้ แก้ชื่อเขาด้วยค่ะ เพราะว่าหนูเคยบอกว่าเป็นชื่อ เอ่อ คุณหญิงใช่ไหมคะ ที่หนูบอกไปว่าเป็นคุณหญิงตอนที่หนูเปลี่ยนเป็นกระถาง จากที่แบบเป็นกระถาง อ่า กระถางแก้วอะค่ะ กระถางแก้วพลาสติกใสๆ หนูก็มาเปลี่ยนเป็นกระถางแบบนี้ แล้วก็เอามาแช่น้ำปลูกข้างนอกเลยค่ะ ปลูกรวมกับต้นอื่นเลย นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้จะเป็นชายชนแผงค่ะ ชายชนแผง ไม่น่าจะ ไม่น่าจะป้ายหรอกค่ะ น่าจะเป็นชายชนแผง ต้นนี้เป็นคุณหญิงค่ะ คุณหญิง คุณหญิงหนูก็เลี้ยงนอกตู้ค่ะนี่ ก็สวย ก็ แบ่ง แบ่งไปหลายท่านแล้วค่ะ หลายบ้านแล้วก็แบ่งเพื่อนคนไหนสนใจก็หนูก็มีแบ่งค่ะ แบ่งตลอด เห็นไหมคะ เขาแตกเขาโตไวมากเลย ไม่ถึง ถึงอาทิตย์ไหมคะที่หนูลงคลิปไปอะ น่าจะอาทิตย์หนึ่งมั้งคะที่หนูลงคลิปไปดูค่ะ เขาแตก เขาแตก สวยมาก แล้วก็ใบใหญ่มาก ลักษณะใบของเขาก็คือ เป็นใบรูปใบโพค่ะ รูปใบโพรูปหัวใจ แล้วก็มีละเลื่อละเลื่อแดง เขาเรียกว่าละเลื่อแดงไหมคะ ตรง ตรงปลายใบจะเป็นตรงนี้ค่ะ ตรง ตรงระหว่าง หูใบตรงนี้จะเป็นสีแดง แล้วก็พื้นใบจะเป็นกระดูก สี เอ่อ กระดูกใบจะเป็นสีชมพูไล่ๆลงไปค่ะ แล้วก็มีสีขาว ขอบใบสีเขียว พื้นใบจะเป็นชมพูชมพูออก ออกเขียวๆขาวๆยังไงไม่รู้อะค่ะ แต่ไม่เข้มมากนี่ค่ะ ใต้ใบก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ก้านใบเป็นสีเขียวค่ะ ก้านใบเป็นสีเขียวเลย ก้านใบเป็นสีเขียวเลย ส่วนคุณนายทอแสงก็จะนี่ค่ะ พื้นใบเป็นสีแดง กระดูกใบสีดำ ก้านใบมีสะพาน มีสะพานใบ มีสะพานดำค่ะ มีสะพานทั้งก้านเลยค่ะ สีดำ อันนี้จะเป็น จะเป็นใบเก่าเขาก็จะสีประมาณนี้ค่ะ ใบเก่า นี่ ส่วนใบใหม่ขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ ใต้ใบจะเป็น สีออกไข่ไข่ อันนี้เม็ดอะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเม็ด เม็ดเอ่อ เม็ดเนาะ หนอนจะมาวางไข่ไหมคะเนี่ย เราก็ขยันดูนะคะ แล้วก็เก็บออก เดี๋ยวเขาจะมาแตกเป็นไข่แล้วก็มากัด ของเรา กัดบอนสีของเรา นี่ค่ะ พื้นใบก็จะเป็น สีชมสีไข่นะคะ สีไข่เนาะ สีสีไข่แล้วก็มี เปลือกเปลือกแดงๆนิดนึงค่ะ นี่ สวยค่ะ สวยเหมือนกัน ค่ะ ยังไงก็ หนูก็ขอฝาก จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อยากจะมาให้พี่ๆน้องๆดูว่าเออการปลูกแล้วปลูกดินแบบที่หนูบอกในคลิปที่หนูจะแปะคลิปไว้ในนี้นะคะว่า คลิปที่หนูบอกไปเอ่อสูตรดินสูตรอะไร มันก็ใช้ได้ผลนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ